ขี่มาประมาณ15 นาทีนะครับ เห็นหลังคาสีแดงๆแล้ว เว้ยที่ลื่น เฮ้ยนึกว่าจะชนแล้ว ว้าว สารรวยรอกูเหรอ <laughs> เจอทางแยกใช่ไหมมึง <laughs> โอ้โห ข้างหน้าเป็นเนินท่าทางต้องเข็น เฮือ เฮือ
ประหยัดเวลาได้จริงปะวะเนี่ย
อืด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 ว้ายนี่นี่ ในที่สุดก็ต้องลง แล้วจักรยานก็เอามาเป็นภาระ
แต่ว่าไม่ไหว ว่าปวดขาแล้วเราขี่จักรยาน
บ้านเรา115 13แต่ต้องไปติดต่อที่ทำการก่อน
กดละ
ไปดีปะ ติดต่อไปเอาของที่ลูกหาแบกขึ้นมาด้วย
อ๋อไม่งั้นลูกหาก็ต้องรอเราเหรอ
เออ โอ้ถึงแล้วครับที่ทำการอุทยาน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวสิ เขาห้ามขี่จักรยานไปอ่ะ ใครเป็นหน่วยแรกจักรยานหน่อยดิเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้น
ไม่เดี๋ยวเราต้องไปเติมลมด้วยไง
เขาห้ามขี่ไปทางนู้นมันจะไปทางไหน
ไม่จูงไปได้ไหม
ไม่ได้ ห้ามจักรยานผ่าน นี่จักรยานต้องมาตรงนี้คือตรงนี้
อะไรนะเบิร์ต
เอาจักรยานไปเปลี่ยน7 คัน
เปลี่ยน
ตรงนี้ไง
ตอนนี้ไม่มีเกียร์ตามมา
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปด้วยกันล่ะ เพราะเดี๋ยวต้องไปหอบสัมภาระเหมือนกันอ่ะ มันขี่จักรยานไปไม่ได้12เฮ้ย14
เบิร์ดตั๋ว เช่าจักรถีบที่แกใช่ไหม
ตั๋วอยู่นี่ครับ
เราต้องจ่ายตังค์เพิ่มนี่ ต้องเอาฝากไป
เอ๋ทำเรียลิตี้ต่อดิ
ได้ค่ะ ต่อไปนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ปะอันนี้ผมต้องคืนตอนคืน
อันนี้นี่คือ
ใช่
เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เบิร์ดแล้วพี่หลิมกับน้องทิพย์เอากับเราด้วยเปล่า
เอาสิ
เอาใช่ไหม
อ๋อหลิมกับน้องทิพย์เป็นนี่อยู่แล้วไง
อ๋อโอเคโอเคแต่งั้นเดี๋ยวเก็บตังค์สองคนนี้260แค่นั้นแหละ
7 คันนะ
เออใช่2 คูณ 2 คูณ 2
7 คันเลยนะ
เออ7 คันเลยไปเอามา
สุดท้ายเดี๋ยวไป ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวไปดูบ้าน
เย่
โอเค รถก็เดี๋ยวแลกไปแล้วก็ฝากไว้ที่นี่
ต้องจ่ายตังค์เพิ่มด้วย
ขอนั่งรอก่อน
ไปจ่ายตังค่าจักรยานเพิ่ม อ่ะเบิร์ดเดี๋ยวเราจ่ายตังค์
เดี๋ยวรถผมจอดไว้ตรงนั้นนะครับ
จ้ะ ค่ะ
เองงั้นถามพี่เขาหน่อยว่ารถไว้ไหนอะเดี๋ยวเอาของเข้าบ้านอะ
อะไรนะ
เดี๋ยวรถจอดไว้นี่ก่อนนะคะว่ารถมันเข้าโซนที่พักกับลานกางเต็นท์อะไรไม่ได้
ครับ
รับของอะไรก่อน
ได้ครับแต่ว่า
นี่ก่อนแล้วก็เอาของเข้าที่พักแล้วค่อยเอารถออกไป
แต่ออกไปได้ใช่ไหมครับไม่เกินบ่าย 2นี่มันเกินแล้วนะ
ไม่พี่จะไปหล่มสักใช่ไหมล่ะคะ
ใช่
หล่มสักยังได้
อ๋อได้อยู่ใช่ไหมครับ
พี่ก็คือจะกลับบ้านวันนี้
อ๋อจ้ะโอเค
ทุกคนไปเอาของก่อนจักรยานต่อไปตรงนี้
จักรยานเรียงกันไว้จะได้ไม่หาย
เราจำหมายเลขไหมเราไม่ได้
จอดเรียงกันไว้แล้วเราก็ขัดดีไป
เอาไปเอากระเป๋าได้เลยไหม
ล้มกี่ทีเนี่ย ที่ไหนกระเป๋า
ทีเดียว
ที่รู้หับเขียนไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
จะเบรกไงเราไม่อยู่ไหลทาง
ไม่เห็นที่สอง
กล่องไหนเนี่ย
จะเรียงกันไว้ก่อนแล้วกัน
เอาไปไหนบ้าง
แล้วนั่งใครมีตะกร้าด้วย
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ